สวัสดีค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะก็จะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการซื้อโฆษณา Facebook นะคะซึ่งแป๋วก็ได้แจ้งไปในหน้าเพจแล้วนะคะว่าแป๋วจะมีการอัปเดตนะคะเรื่องของการซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยลงใน Channel YouTube นะคะแต่ว่าบางบทเรียนเนี่ยแป๋วก็อาจจะมีแชร์ลง Facebook บ้างนะคะดังนั้นแนะนำว่าติดตามทั้งสองช่องทางนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เห็นที่หน้าเพจของแป๋วใช่ไหมคะ Marketing Secret ค่ะความลับการตลาดที่คุณต้องรู้นะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า Facebook เนี่ยมีสองเวอร์ชันแล้วนะใครยังไม่ทราบนะคะทราบเลยตอนนี้เดี๋ยวเวลาเจอการสอนที่หน้าตาแตกต่างไปนะคะเดี๋ยวจะงงเอ่อแป๋วขอปรับเป็นเวอร์ชันใหม่ให้ดูนะคะอันนี้คือหน้าตาเวอร์ชันเดิมทีนี้เวอร์ชันใหม่นะคะคุณก็เลือกตรงนี้นะคะแล้วคุณจะเห็น อันนี้ค่ะสลับไปใช้ Facebook ใหม่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะก็มีความสวยงามนะแต่ว่าก็จะแปลกตา นิดนึงนะคะอาจจะยังไม่ชินนะทุกคนก็ก็ลองดูนะคะว่าว่าเอ่อ เป็นอย่างไรนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะให้ดูในมุมของ คนที่มาดูเพจนะคะจะเห็นหน้าตาแบบนี้ จริงๆก็ก็ใกล้เคียงนะคะมีความใกล้เคียงกับ Facebook ส่วนตัวมากขึ้น นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่แป๋วประกาศออกไปนะคะจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีหลายคลิปแล้วนะคะลองไปเรียนย้อนดูนะส่วนใครที่เพิ่งเห็นโพสต์นี้เป็นครั้งแรกแล้วเข้ามาเรียนนะคะหรือเห็นการโหลดคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะแบบอยากบอกว่ามีมีเรื่องราวของการยิงโฆษณา Facebook การทำเพจนะคะเยอะมากให้คุณไปเรียนย้อนกลับนะคะอ่ะทีนี้ สำหรับตรงนี้นะคะบทเรียนนี้เนี่ยเราจะให้ทุกคนนะคะรู้เรื่องของ Pixel นะคะที่มีคำถามมาว่าจะนำ Pixel อะค่ะไป ติดในเว็บไซต์จะไปดึง Pixel มาจากไหนเราจะ ทราบมาดีว่าเราสามารถนำ Pixel ของ Facebook เนี่ยค่ะไปติดในเว็บไซต์ได้ซึ่งมันจะทำให้เวลาเราไปทำการตลาดผ่านเว็บไซต์ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะ ให้ Facebook เนี่ยยิงโฆษณาตามไปหลอกหลอนได้หรือที่ใครหลายๆคนเนี่ย พูดหรือใช้คำว่ายิงโฆษณาตามหลอกหลอนนั่นเองหรือบางครั้งเราดู เรา search Google ใช่ไหมคะเราพิมพ์คำว่ารองเท้ากระเป๋าเนี่ยพอสลับมาเล่นใน Facebook เนี่ยแล้วเราก็เห็นนะคะเพจต่างๆเกี่ยวกับรองเท้ากระเป๋าหรือว่าเกี่ยวกับสินค้าชิ้นนั้นๆที่เราเพิ่งดูไปในเว็บไซต์เนี่ยวิ่งมาที่หน้า Facebook ของเรานะคะนั่นก็คือเขาใช้หลักการการติด Pixel นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเราจะเอา Pixel มาจากตรงไหนนะคะ ทุกคนดูนะคะ ที่เครื่องหมายบวกนี่หน้าหน้าจอแบบใหม่นะอาจจะไม่คุ้นชินนะคะแต่ว่าก็ เรียนรู้ให้คุ้นเลยแล้วกันนะคะเพราะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบจริงๆสลับได้นะสมมติว่าถ้าเราไม่ใช้แบบนี้ใช่ไหมเราสามารถกดตรงนี้ค่ะแล้วก็สลับไปเป็นเวอร์ชั่นคลาสสิกเหมือนเดิมก็ได้นะคะแต่แปลขอใช้หน้าหน้าตาใหม่เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแปลคิดว่าเดี๋ยวก็อาจจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นแบบใหม่อยู่ดีนะคะกดเข้ามาที่โฆษณาค่ะ ทีนี้นะคะพอเราเข้ามาในตัวโฆษณาแล้วนะคะ หน้าตาจะ มีลักษณะนะคะที่เปลี่ยนไปเดิมตรงนี้จะเป็นสามขีดคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะอันนี้จะเป็น จุดนะคะเก้าจุดเราก็กดเข้าไปนะคะแล้วก็ให้เลือกที่ การตั้งค่าธุรกิจนะคะ ทีนี้ทุกคนจะมีแถบทางด้านซ้ายมือ เราไปดึง Pixel นะคะจากตรงไหนนะก็คือเลื่อนลงมานะคะที่คำว่าที่มาของข้อมูล แล้วนะคะคุณก็จะเห็นคำว่า Pixel กดเข้าไปเลยค่ะ พอมาที่หน้านี้นะคะคุณก็มาตรงนี้ค่ะกดบวกเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะคุณตั้งชื่อ Pixel แล้วก็ถ้ามีเว็บไซต์ก็จะป้อนหรือหรือไม่ป้อนก็ได้นะคะแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ ทีนี้เนี่ย หน้าจอบอกว่า Pixel ของคุณยังไม่พร้อมใช้งานก็คือเรายังไม่ได้ใส่ตัว Pixel นะคะติดลงไปที่เว็บไซต์แล้วเราก็ไม่ได้เอาเว็บไซต์นะคะมาเช็คตรงนี้ด้วยนะคะแต่ทีนี้กำลังจะมาดึงเอาโค้ดชุดโค้ด Pixel นะคะไปติดในเว็บไซต์เนี่ยเราก็เข้ามาแบบนี้มันจะมีว่าให้จัดการธุรกิจของฉันต่อแล้วก็ตั้งค่า Pixel ตอนนี้นะคะก็เลือกตั้งค่า Pixel นะคะพอเวลามาหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นการเลือกวิธีการติดตั้งโค้ด Pixel ซึ่ง ก็ ง่ายๆเลยนะคะให้คุณเลือกที่เพิ่มโค้ด Pixel ไว้ในเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะคะให้เลือกอันนี้เลย พอเวลาคุณกดอันนี้มาเสร็จจะมาหน้านี้ค่ะอ่าคุณก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็น ติดตั้งโค้ดพื้นฐานบนเว็บไซต์ก็คือให้คัดลอกตัวนี้ค่ะ ให้คัดลอกตัวนี้นะคะแล้วก็ส่งให้คนที่ทำเว็บไซต์หรือดูแลเว็บไซต์นะคะให้เขาทำการติดตั้งลงไปให้ถ้าใครไม่มีความเชี่ยวชาญนะคะอ่ะก็สามารถที่จะให้คนที่ดูแลเว็บไซต์ของคุณนั่นแหละเป็นคนดำเนินการคัดลอกตัวโค้ด Pixel ชุดนี้นะคะไปซึ่งคนที่เขาทำเป็นนะคะเขาก็จะทราบว่าอ่ะไปวางตรงตำแหน่งไหนโอเคไหมคะทุกคน อ่ะพอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ มาทดสอบได้ สมมุติว่าเราตัว Pixel นะคะ ไปวางเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ป้อนเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ทำการทดสอบดูได้ค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะคะ เท่านี้เอง เราก็สามารถที่จะนำโค้ด Pixel เนี่ยไปติดในเว็บไซต์นะคะ แล้วเราก็สามารถยิงโฆษณาแบบ conversion เพื่อตามหลอกหลอนลูกค้าของเราได้แล้วนะคะ ก็เป็นการ remarketing ที่ดีอย่างหนึ่ง เนื่องจากว่าเราจะบอกเสมอนะคะว่าเวลายิงโฆษณาเนี่ยคือจะต้องให้ลูกค้าเห็นอย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ครั้งนะคะ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ตัดสินใจซื้อสินค้าตั้งแต่การเห็นครั้งแรกถูกไหมคะ ดังนั้นมันต้องเห็นข้อมูลซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ทีนี้ถ้าเราติด Pixel ไว้เนี่ยมันทำให้เราสามารถป้อนข้อมูลหาลูกค้าได้ ข้อมูลที่หนึ่งอาจจะเป็นภาพสวยงาม ข้อมูลที่สองอาจจะเป็นรีวิว ข้อมูลที่สามอาจจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่น นึกออกไหมคะ สำหรับใครนะคะที่เรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ แบบก็ฝากช่องทางไว้นะคะ ถ้าเรียนรู้ใน Facebook เนี่ยเราจะมีกลุ่มที่เป็นชื่อกลุ่มวิศวกรสอนสร้างธุรกิจนะคะ ไปขอเข้ากลุ่มได้ หรือนะคะมาเรียนรู้กันใน YouTube Channel ก็ได้ค่ะ ก็เลื่อนลงมานะคะที่ Playlist แล้วคุณก็จะเห็นนะคะเป็น playlist ต่างๆเนาะ ถ้าเป็นเรื่องการตลาดนะคะ การยิงโฆษณานะคะ ก็มาที่หัวข้อนี้เลยค่ะ การตลาดออนไลน์นะคะ แต่ถ้าใครนะคะสนใจเรื่องของการทำคลิปทำรูปนะคะ ผ่านมือถือนะสำหรับพื้นฐานก็สามารถที่จะมาดูที่ playlist นี้ได้นะคะ ก็ฝากติดตามไว้นะคะ แล้วก็รับข้อมูลที่เร็วที่สุดก็คือช่องทางของ Line Official Account นะคะ at miracle dot paew นะคะ ก็ฝากติดตามไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ